สวัสดีค่ะ ใน episode นี้นะคะ พี่มีนาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับพันธมิตรสายการบิน ที่จะทำให้การเดินทางของเราง่ายยิ่งขึ้นค่ะ โดยกลุ่มพันธมิตรของสายการบินนั้นนะคะ เป็นการรวมกลุ่มกันของสายการบินต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของผู้โดยสาร ซึ่งปัจจุบันนะคะก็มีพันธมิตรสายการบินหลักอยู่ทั้งหมด 3 เครือข่ายด้วยกัน เริ่มจากกลุ่มแรก Star Alliance กลุ่มนี้ค่ะถือเป็นรุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้ ก่อตั้งขึ้นในปี 1997 จากการรวมตัวของ 5 สายการบินตัวท็อปอย่าง Air Canada Lufthansa United Airlines Scandinavian Airlines System และที่แน่นอนว่ามีสายการบินแห่งชาติอย่างการบินไทยของเราเข้าไปด้วย หลังจากนั้นค่ะก็มีสายการบินอื่นๆ พากันมาขอเข้ากลุ่มเพียบค่ะ จนตอนนี้ Star Alliance ค่ะก็กลายเป็นเครือข่ายใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ มีสมาชิกถึง 26 สายการบิน ครอบคลุมเส้นทางกว่า 190 ประเทศ และโลโก้ของเครือข่ายนี้ก็เป็นรูปดาว 5 แฉกก็มาจาก 5 ผู้ก่อตั้งนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะก็มีกลุ่มพันธมิตร One World ก่อตั้งกันตามมาติดๆในปี 1999 เครือข่ายนี้ค่ะรวมตัวกันโดย American Airlines British Airways Canadian Airlines Cathay Pacific Qantas จนตอนนี้ก็มีสมาชิกถึง 13 สายการบิน และก็เป็นเครือข่ายที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก ครอบคลุมมากถึง 170 ประเทศทั่วโลก และในปี 2000 ค่ะ ก็มีกลุ่มพันธมิตรอย่าง SkyTeam จากการรวมตัวของสายการบิน Delta Airlines Aeromexico Air France และ Korean Air ก่อนที่จะมีการขยายตัว จนตอนนี้สายการบินพันธมิตรก็มีมากกว่า One World ไปแล้ว โดยมีสายการบินในเครือถึง 18 สายการบิน และให้บริการกว่า 175 ประเทศทั่วโลก แต่บางสายการบินค่ะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกของพันธมิตร เช่น Bangkok Airways ที่มีการให้บริการร่วมกับเครือ One World อยู่บ้าง ส่วนมากสายการบินยักษ์ใหญ่อย่าง Etihad Airways Emirates ก็จะเรียกว่าขอใช้เดี่ยวไม่ได้เข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตรไหนเลย การเป็นสมาชิกในกลุ่มพันธมิตรของสายการบินค่ะส่งผลดีต่อผู้โดยสารในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายในการต่อเครื่อง รวมถึงการเข้าถึงตัวเลือกในการเดินทางที่หลากหลายค่ะ เช่นการสะสมไมล์การแลกรางวัล รวมถึงให้บริการในห้องรับรองของสนามบินอย่างเช่นเลาส์อีกด้วย หวังว่าใน episode วันนี้ค่ะ ทุกคนก็จะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลุ่มพันธมิตรแล้วก็สายการบินทั่วโลกมากขึ้นนะคะ เพราะการเดินทางไม่ใช่แค่ไปถึงจุดหมายปลายทาง แต่ยังรวมถึงประสบการณ์ แล้วก็ความสะดวกสบายตลอดการเดินทางอีกด้วย การเลือกใช้บริการสายการบินที่เป็นสมาชิกของกลุ่มพันธมิตรค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะยกระดับประสบการณ์การเดินทางของคุณให้ดีกว่าที่เคย และพบกันใหม่ในสาระแอร์ episode ต่อไปนะคะ